สวัสดีค่ะ วันนี้ก็สวัสดี เอฟ ซี และ ผู้ชมทุกท่านนะคะ นี่คือเสียงของจั๊กจั่นนะคะ จั๊กจั่นออกแล้วนะคะ ที่สกลนครนะคะ อันนี้ก็ไปซื้อที่ตลาดมาเมื่อเช้านี้นะคะ ยังสดๆอยู่เลยนะคะ อันนี้ หกสิบ บาทนะคะ ขีดหนึ่งนะคะ ได้เยอะอยู่นะคะ เขาขายกันขีดละ หกสิบ บาทค่ะ ก็เลยซื้อมานะคะ เห็นแล้วก็ อยากทานนะคะ เห็นมันสดดีก็เลยซื้อนะคะ ซื้อมา ทำอาหารวันนี้นะคะ วันนี้เราจะไปทำเมนูอะไร เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปดูวัสดุอุปกรณ์ในการที่เราจะทำกับข้าวในวันนี้นะคะ ว่ามีอะไรบ้างไปรับชมกันเลยนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ อันนี้คือวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะไปทำอาหารวันนี้นะคะ ก็จะมีจั๊กจั่นนะคะ ทีเด็ดของเราเลยนะคะ มีไข่มดแดงนะคะ มีชูรสแล้วก็ ภาษาอีสานเขาเรียกว่าข้าวเบื่อนะคะ ข้าวแช่ที่ตำกับพริกนะคะ อันนี้คือปลาร้านะคะ แล้วก็มีผักหวานนะคะ อันนี้คือดอกของต้นหอม แล้วก็แมงลักนะคะ แล้วก็มีเห็ดด้วยนะคะ เห็ดเข็มทองนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเมนูแกงจั๊กจั่นรวมมิตรนะคะ แกงจั๊กจั่นไข่มดแดงรวมมิตรกันนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็หม้อตั้งไฟใส่น้ำเปล่าลงไปเลยนะคะ เมื่อน้ำของเราเดือดนะคะ เราก็ใส่ข้าวข้าวเบื่อนะคะ ภาษาอีสานหรือว่าข้าวแช่ที่ตำกับพริกอะไรค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็คนให้มันละลายนะคะ ถ้าไม่คนนี่มันจะจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ เราก็ต้องคนให้มันละลายนะคะ วันนี้ไม่ได้ตำให้ดูนะคะ ตำมาแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ คนแบบนี้แหละค่ะ คนให้มันละลายกับน้ำนะคะ มันจะไม่จับตัวเป็นก้อนนะคะ ทีนี้เราก็จะใส่ชูรสนะคะ ชูรสหรือว่าผงนัวของเราลงไปเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะมากรองปลาร้าของเรานะคะ เป็นปลาร้าดิบนะคะ เราก็จะกรองแบบนี้นะคะ ใช้ตะแกรงกรองแบบนี้นะคะ ทำให้ ตัวของปลาร้ามันละลายนะคะ ให้เหลือแต่ก้างไว้ในตะแกรงนะคะ ให้น้ำนัวมันออกนะคะ แกงของภาคอีสานของคนเราเรานี่ขาดไม่ได้นะคะ คือปลาร้านะคะ แล้วก็คนให้มันเข้ากันนะคะ เราก็ใส่จั๊กจั่นลงไปเลยนะคะ ทีเด็ดของเรานะคะ จั๊กจั่น ตามด้วยเห็ดของเรานะคะ เห็ดเข็มของเราลงไปเลย ถ้ามีเห็ดขอนขาวนี่ยิ่งดีนะคะ แต่ว่าอีซื้อเป็นเห็ดเข็มมานะคะ แล้วก็ใส่ไข่มดแดงลงไปนะคะ ช่วงนี้ไข่มดแดงแพงมากนะคะ นี่ห้าสิบบาทได้นิดเดียวนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ หอมปลาร้านะคะ อาหารเที่ยงวันนี้ เมนูเด็ดนะคะ หากินยากนะคะ ทุกวันนี้จั๊กจั่น ไม่ค่อยจะมีเสียงร้องแล้วนะคะ ตามป่า แล้วก็ปิดฝาหม้อไว้นะคะ ทีนี้หม้อเดือดได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่ผักของเราลงไปนะคะ เราจะใส่ผักหวานลงไปก่อนนะคะ ผักหวานป่าของเรานะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใช้ช้อนคนด้วยนะคะ หอมมากเลยค่ะ ผักหวานสดๆเลยนะคะนี่ เขาเก็บมาจากต้นใหม่ๆเลยค่ะ ซื้อมาที่ตลาด ผักหวานนี่ก็ห้าสิบบาทนะคะ เผื่อจะเป็นแกงหม้อนี้นะคะ ก็ใช้ต้นทุนเยอะพอสมควรนะคะ ทีนี้ก็ใส่แมงลักนะคะ ใส่แมงลักแล้วก็ไอ้ดอก ดอกต้นหอมของเราลงไปเลยนะคะ ดอกต้นหอมก็สดๆเลยค่ะ ดอกต้นหอมนี่ก็จะหวานนะคะ ยิ่งใส่แกงใส่กับผักหวานยิ่งจะหวานนะคะ มันจะยิ่งอร่อยเลยค่ะ คนให้มันเข้ากันนะคะ หอมมากเลยค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ แม่ค้าก็ทำไปด้วยนะคะ กลืนน้ำลายไปด้วยนะคะ น่าอร่อยมากๆเลยนะคะ ซุดร้อนๆนี่อร่อยมากเลยนะคะ ปิดฝาไว้นะคะ รออีกสักพักนะคะ ให้ผักสุกนะคะ ทีนี้ผักของเราก็สุกแล้วนะคะ หอมมากๆเลยนะคะ หม้อเดือดได้ที่ น่าทานมากเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาชิมรสกันนะคะ ชิมรสให้มีความนัวสักเล็กน้อยนะคะ ตามชอบเลยนะคะ ชิมรสตามชอบเลย อร่อยมากๆเลยค่ะ สุดยอดเลยนะคะ พอดีแล้วนะคะ โป้งขึ้นนะคะ ไม่ใช่โป้งลง <laughs> วันนี้คืออาหารเที่ยงวันนี้นะคะ แกงจั๊กจั่นไข่มดแดงรวมมิตรนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ทีนี้ก็จะตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ เมื่อเราชิมรสได้ที่แล้วเราก็ตักใส่ถ้วยเลยค่ะ น่าอร่อยมากๆเลยนะคะท่านผู้ชม อยากให้มาทานด้วยกันมากๆเลยนะคะ หอมมากเลยค่ะ แล้วก็ผักหวานก็เป็นผักหวานสด ดอกหอมก็สดๆเลยนะคะ หวานอร่อยเลยค่ะ ผักหวานของเรากับไอ้ดอกต้นหอมค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ตักใส่ถ้วยแล้วซูมให้เห็นใกล้ๆเลยค่ะ ไข่มดแดงกับจั๊กจั่นกับเห็ดเข็มของเรานะคะ ผักหวาน แล้วก็ดอกต้นหอมนะคะ อุ้ยน่าทานมากๆเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะทุกคน น่าอร่อยมากๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ วันนี้แกงวันนี้ คลิปนี้ก็ขอลาไปเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายนะคะ